สวัสดีจ้า มื้อนี้ Swordart The Series ก็ยังอยู่ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทอยู่จ้า จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ล่ะจ้า หลังจากที่เฮาย่างเลาะไปจุดนั่นจุดนี้ตามจุดขอพรต่างๆ บัดนี้หิวข้าวจ้า เที่ยงพอดีพอดี ก็เลยพากันมากินข้าว แนวกินก็ได้ป่นเห็ดที่หลวงปู่ศิลาเพิ่นเฮ็ดเองล่ะจ้า เฮ็ดเองกับมือเลย แซ่บแซ่บพี่น้อง อยากให้มากินนำกัน เพิ่นว่าผู้ใดกินละจักคำก็สิได้เงินเท่านั้น เพิ่นว่า เพิ่นพากันเว้าหั้นนะ <laughs> บัดนี้ พักเที่ยงพอดี กินข้าวจ้า เดี๋ยวจั่งไปหาเลาะต่อ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เพราะว่าเพิ่นบ่มีแขก
กิน
ก็ได้เพิ่นคิดหวังไว้ทางนี้
อันนี้ฝีมือหลวงปู่ศิลาด้วยนี่ นี่ ป่นเห็ดกับดักแด้ เรากินบ้านๆ หั้นนะ แซ่บ
ชีวิตเนาะ
เราอยู่กินอยู่เรียบง่ายหั้นนะ
นี่คือแล้วดิ
แม่น ของมักข่อยเลย ป่นเห็ด
ก็เป็นจังบุญเนี่ยเนาะ เออ มาเลยกินพันธุ์กินฝีมือ
เออ กินเป็นจังบุญอยู่กันยังว่า มาเรา
มากับมา
ฝีมือหลวงปู่ศิลา
มากับมาพ้อ
มาพ้อ หานังคนน่ะ มาเท่าใด มาจักเที่ยว เป็นปีก็ยังบ่ได้พ้อ
มานั่งต่อหน้าเฮา
มานั่งต่อหน้า มันผู้ใดอยากมาก็มาตอนเช้าเนาะ มา
ใส่บาตร
มาใส่บาตรพร้อมนะ ใส่บาตรอันช่วง 8 นาฬิกานี่ล่ะ บัดนี้หลังจากใส่บาตรใส่หยังแล้ว แล้วก็สิลงมาพบลูกศิษย์ลูกหาเนาะ
9 โมง
ประมาณ 9 โมง 10 โมงได้ถ่ายรูปถ่ายหยัง 10 โมงกว่าๆ นี่ล่ะ หลวงปู่ศิลาเพิ่นก็สิอันขึ้นไปพักผ่อนเนาะ แซ่บ ฝีมือหลวงปู่ ได้ทุกคนเลย ผู้ใดอัน เพิ่นว่าอันผู้ใดได้กินฝีมือหลวงปู่ศิลา อันอิหยังก็เพิ่นว่าจังไดก็
กินลงไปก็คำ คือกินไป
เออ ก็ละถาม กินลงไปจักคำ
สามคำก็คือสามโต
เออ
หกคำ
อันสามคำ
ก็ตอนนี้ว่าที่หนึ่ง
เออ ข้อยกินสามคำ
เพื่อสามโต มันก็จะหกคำหมดเนี่ย
เนี่ยก็หาหกคำ 10 คำแบบนี้
เออ อิ่มดิบเนาะ
เดี๋ยวหกคำ เดี๋ยวหกโต เอาหน่อยเนาะ
นะ กินไป
มักหน่อยนะมึงเอาสามโต
ข้อยอธิษฐานว่า
แล้วเพิ่นยังมาเว้า
ให้ถืกรางวัลหรือให้โชคให้ลาภผู้ข้านี่เด้อ ผู้ข้าสิได้มาสร้างเจดีย์นำเพิ่นนะ ว่าแม่
ถ้าคนกาฬสินธุ์เนาะ
คนกาฬสินธุ์หลาย มาจาก ห่าลางคนก็มาจากสิงคโปร์ ห่าลางคนก็มาจากไสแม่
ฟินแลนด์
เออ กำแพงเพชร กรุงเทพฯ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าหลวงปู่ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นว่ามาบ่ค่อยหลายนะ เป็นจั่งบุญซุมเฮาอยู่มาแล้วบ่พ้อคนหลายเนาะ <laughs> พ้อคนหลายมันเมื่อยเด้
คน โต 2,000
แต่ว่าแปลก ท้องฟ้าแหม ตอนแรกแดดๆ อยู่แหม เบิ่งเด้อ แดดๆ อยู่เด้ตอนแรก บัดนี้นะ ครึ้ม <coughs> แบบอากาศบ่ร้อนเกินไปแหม เฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อย ที่สิย่างไปกราบนมัสการ ไปขอพร ตามจุดต่างๆ หั้นนะ
มาจ้า กินข้าว
กินข้าวแล้วแล้วก็ว่าสิไปเบิ่งหม่องเพิ่นสร้างเจดีย์แหมจ้า เอาเด้อ บัดทีนี้ผู้ใดสิมาธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า หนทางหั้นบ่ จักดอก <laughs> ป้าออมก็บ่ฮู้ดอก มานำเขาเจ้าหั้นนะ ให้ถามโลด ถามทางจาก Google หรือ Siri หรือทางอยู่กับปากเฮานี่ล่ะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญอิ่มตา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าออมแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า